เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างและจัดเก็บข้อมูลในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้แก่คณะครู โดยนางสาวพนารัตน์ วสุวัฒนศรี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดการอบรม และบรรยายพิเศษในเรื่อง การปฏิบัติงานและการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะสามารถนำข้อมูลสารสนเทศ มาใช้ในการพัฒนางานและสถานศึกษา โดยในกิจกรรมได้ให้ความรู้แก่คณะครู ในเรื่อง การสร้างและใช้งาน Google Drive เพื่อเป็นฐานจัดเก็บข้อมูล การใช้งานเว็บไซต์ Canva เพื่อสร้างงานนำเสนอ และการสร้างเว็บไซต์ส่วนตัวด้วย Google Sites เพื่อนำเสนอผลงานและเชื่อมโยงฐานข้อมูล ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมได้ลงมือปฏิบัติ และสามารถจัดเก็บข้อมูล การปฏิบัติงานได้อย่างเป็นระบบ สามารถเผยแพร่ข้อมูลภายในสถานศึกษา และสามารถนำข้อมูลสารสนเทศ กลับมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ